สวัสดีค่ะ FC หลังบ้านทนายลุงพล วันนี้มาพบกับพี่หนิงหน้าใหม่ค่ะ มื้อนี้สิมาทำเหมือนแทนพี่หนิงมื้อนึงนะคะพอดีว่างๆจากการเฮ็ดเวียกบ้านนะคะ เวียกบ้านแล้วนะคะช่วงนี้ก็เสียเฮ็ดเวียกบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยมานั่งพักเมื่อยนะคะวันนี้ก็สิเห็นแพมดูขึ้นก็สิสับเปลี่ยนไปเห็นแพมแน่พี่หนิงแน่แพมกับพี่หนิงแน่เลยค่ะวันนี้หัวแต่แพ็กกันของส่งลูกค้าแล้ว ก็ขอบคุณไอ้ลูกค้าจากต่างประเทศนะคะขอบคุณ FC ที่เมตตาหลังบ้านทนายลุงพลนะคะที่ช่วยอุดหนุน ช่วงเช้านี้กับ แพมมันแพ็คของอันส่งประมาณ20กว่าบาทนี่แหละค่ะ จัก กำลังสิไล่อันส่งอยู่แล้วค่ะอันคอมเมนต์อันที่กล่าวฮอดแพมเนี่ยแพมก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ยังคิดฮอดแพมอยู่ แพมก็บ่ค่อยได้ออกหน้ากล้องนะคะเพราะว่าซอยพี่หนิงหลายอย่างซอยหลังบ้านคันพี่หนิงบ่อยู่แพมก็ซอยเบิ่งบ้านเบิ่งหยังนะคะซอย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเบิ่งคงเบิ่งแขกที่มาเยี่ยมเยียนอันสำนักงานกฎหมายนะคะ วันนี้นี่สิมาเว้าเรื่อง FC นะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่มีความเมตตาแพมกับพี่ มื้อนี้ก็ตอนนี้แพมกำลังว่างนะคะตอนนี้กำลังเป็นเวลาของแพมว่าพี่หนิงเพิ่นออกไปธุระนะคะประมาณบ่าย3 บ่าย3โมงครึ่งก็สิมีทีมทนายมาก็สิได้เข้าไปเบิ่ง จัดให้เรียบร้อยนะคะมื้อนี้ พี่หนิงเรากลับไปหาแนวกินแซ่บๆมาสู่แพมกินละค่ะบ่มีหยังหลายหรอกค่ะบ้านหลังนี้กินอย่างเดียวค่ะกินแล้วก็ คือจังว่าแล้วเนาะค่ะเนาะคันกินอย่างเดียวกับคันบ่ดูแลเรื่องระบบขับถ่ายมันก็สิบ่ work แม่นบ่ล่ะค่ะ ก็สิมา อวดนิดนึง อันนี้นี่แพมกินซุมื้อเด้ค่ะบ่ได้ว่ากินเล่นๆเด้อค่ะกล่องหนึ่งนี่เหลืออยู่2ซองเอง กินซุมื้อก็สิได้เบิก ของเจ้าของไว้กินจักหน่อยนึง <laughs> นี่นะคะ คัน กินช่วงเช้าๆก่อน ช่วงเวลาตื่นนอนใหม่ๆเนี่ยนะคะท้องว่างๆคัน กินช่วงตื่นนอน สิตื่นเวลาใดก็แล้วแต่อย่างแพมนี่ตื่นสวยพี่หนิงเอิ้นแล้วเอิ้นอีกเอิ้นอยู่หั่นล่ะคนนอนตื่นสวยก็คุ้มปลุกพอแต่ตื่นมากอะนี่แหละค่ะตามที่เห็นเลยค่ะส่ง กิน นี่นะคะ กินแล้วก็สิสวยคือแพมนี่แหละค่ะซอยระบบขับถ่ายผู้ใดถ่ายยากผู้ใดท้องผูกนะคะ นี่ค่ะ บ่ต้องมองหาไส นี่แหละค่ะ ตัวซอยของแพม คันผู้ใดเห็นแพมตั้งแต่แรกๆนะคะ สิเห็นว่าแพมนี่พัฒนาตัวเองนะคะ จากแต่กี้นี่ โอ้ย ปานโอ่งแดงย่างได้พี่น้อง FC ลุงๆป้าๆทั้งหลาย ปานโอ่งแดงพี่หนิงจนว่าสิบ่ได้กิ่งเอาบ่แพมว่าซั่น นี่ล่ะค่ะ ก็เลยเทสมาเรื่อยๆ กินเองนะคะ จั่งซี้ล่ะค่ะ มีลูกพี่ดี มีเจ้านายดี ความสวยก็ได้มาตกอยู่กับลูกน้อง <laughs> ลูกพี่กับผู้ให้นะคะ นี่นะคะ เป็นจั่งใด โฉมใหม่ของแพม คันสวยกะบอกแพมแหน่เด้อค่ะ พอให้แพมดีใจ พอได้มีกำลังใจ ในการเป็นคนสวย นี่นะคะ นี่นะคะ ละลายง่าย คนง่าย ชงง่าย กินง่าย แซ่บค่ะ หวาน รสชาติกลมกล่อมนะคะ ขั้นตอนคนๆนะคะ เคล็ดลับของแพมนะคะ คันสิให้ดีแพมมักชงน้ำอุ่นนะคะ อย่าชงน้ำร้อนเด็ดขาดเลย ลวกปากลวกลิ้นนี่พองอีกต่างหากค่ะ คันผู้ใดมักเย็นๆ แบบหวานชื่นใจนะคะ ก็ใส่น้ำแข็งได้ค่ะ รสชาติก็บ่ได้เปลี่ยนค่ะ อร่อยนะคะ บางบ้านที่แพมแพ็คส่งของนะคะ บางทีเพิ่นก็สิมักค่ารถไปกินนะคะ หรือบางบ้านเพิ่นสั่งสองสิ เพิ่นก็เอานมชมพูแล้วก็ชาไทยนะคะ ในส่วนตัวของแพมนี่ นี่พี่น้อง ชาเขียวแซ่บแฮง รสชาติเวิร์ก แพมมักชาเขียวนี่นะคะ เหลืออยู่ซองเดียวสิได้เบิกใหม่แล้วค่ะ นี่นะ คันใครสนใจอยากฮู้สรรพคุณนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดไลน์ ตอง 7 ตอง 8 J พิมพ์น้อย 2 โตได้ค่ะ หรือใครอยากฮู้โปร หรืออยากมีแบบว่าข้อสงสัยหรืออยากหยังนะคะ ก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้เบอร์โทร 062 225 3979 นะคะ อาจสิบ่ค่อยคล่องปานใดเด้อพี่น้อง มาผู้เดียวก็เขินจั่งซี้ล่ะนะคะ ตอนนี้มีโปร 3 กล่อง 850 บาท ส่งฟรีเด้อค่ะ สิบ่ว่าสิอยู่ไกลแพมไกลแพมปานใด แพมก็ส่งให้ได้ค่ะ คันส่งต่างประเทศก็อาจสิค่าส่งนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ขอบคุณ FC ต่างประเทศนะคะ ที่มีความเมตตากรุณาผู้สาวส่ำน้อยคนนี้ ที่ซอยอุดหนุนหลังบ้านนะคะ ก็สิตั้งใจหาแต่แนวแซ่บๆมากินอ่างกันเนี่ย คันใครสนใจก็มาสำนักงานกฎหมายได้เด้อค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ คันใครบ่เชื่อนี่ อยากเห็นตัวเป็นๆนี่ บอกพี่หนิงหลายๆเด้อค่ะ ให้พี่หนิงพาแพมไปนำ แพมก็อยากไปเที่ยวอยู่เด้ นี่นะคะ 3 กล่องนะคะ คันใครสนใจอยากมาซิม อยากมาลองผลิตภัณฑ์ของหลังบ้านนะคะ กะมาได้นะคะ ส่วนมากค่ะท่านไหนที่สนใจสิเอาเป็นของฝากไปฝากหมู่ฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่หรือฝากคนในครอบครัวที่เฮารู้สึกว่า เฮาฮัก เฮาอยากดูแลนะคะ ใครที่มีปัญหาท้องผูกนะคะ เอ้ย เว้าดูบ่ได้จะพี่หนิงสิด่าค่ะคันใครอยากรู้สรรพคุณนะคะ นี่แหละค่ะ ช่องทางติดต่อหลังไมค์นะคะ ไปที่ไลน์เลยนะคะ ตอง7ตอง8เจน้อย2ตัวนะคะ ทางเฮานี่มีบริการห่อของขวัญให้ฟรีนะคะส่งให้ฟรีจัดเป็นเซตให้นะคะ แล้วแต่ค่ะมักรสใดก็สามารถสั่งได้ทุกรสเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่ก่อนสิเอามาขายอีหลีนี่ อันนี้ก็คือบอกความจริงนะคะ คือแพมเป็นคน test เองค่ะ คันใครเห็นความเปลี่ยนแปลงแพมนะคะก็สิรู้ค่ะ เพราะว่า กินอีหลี test อีหลีแล้วมันเห็นผลอีหลี นอกเหนือจากนี้นะคะ แพมก็สิบอกว่า อันนี้แค่เป็นตัวซอยนะคะคันเฮา อยากให้มันเห็นผลได้100%สามารถ ก็ต้องควบคู่กับออกกำลังกายแน่ อย่างแพมนี่เฮ็ดเวียกบ้านซุมื้อค่ะบ่มีหยังหลาย ชีวิตสบายๆค่ะเฮ็ดแต่เวียกบ้านเฮ็ดเวียกบ้านเสร็จแล้วบ่มีหยังก็นั่งซะลองแซงแลงเห็นตามประสาผู้สาวส่ำน้อยล่ะค่ะ เว้าเล่นเว้าหัวไปมื้อนี้ก็ว่างนะคะพี่หนิงออกไปเฮ็ดธุระ นี่นะคะ กินอีหลี คันใครสนใจนะคะ คันใครอยากเฮ็ดเป็นเซตของฝากก็มีบริการห่อให้ฟรีค่ะ จัดให้ซุหม่องซุบ่อนสิไปลี้อยู่แก่ใดก็สามารถส่งให้ได้ค่ะบ่มีคลื่นก็สามารถส่งให้ได้อีกคือกันเพราะซุมื้อนี้ทันสมัยค่ะ GPS อย่างเดียวค่ะ บัดทีนี้ คันผู้ใดสนใจนะตอนนี้นะคะ สามารถสั่งมาเลยได้ค่ะ จัดการให้เดี๋ยวนี้ได้ค่ะ สามารถถ้าใครโทรมาตอนนี้นะคะ ดีบ่ดีคนขายก็สิไปส่งให้ฮอดหม้อง เดี๋ยวพี่หนิงสิว่าอีกละ <laughs> นี่นะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อช่องทางหลังบ้านทนายได้นะคะ LINE 777888 J เล็ก2ตัวนะคะ หรือจะโทรเบอร์ 062-225-3979 นะคะ สามารถโทรมาได้ตลอดเวลาค่ะ มีแอดมินคนสวยนี่แหละค่ะ ตอบตลอด บริการตลอดแพ็คผู้นี้แหละค่ะ บ่ต้องไปมองอื่นไกลคนสวยนี่แหละค่ะ นี่แหละนะคะ กะ ส่งท้ายนี่กะขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณจากใจดีนะคะ FC ลุงพลป้าแตนนะคะ ที่ช่วยสนับสนุน ผลิตภัณฑ์นะคะ กำไรจากตรงนี้ก็เว้าตามภาษา จริงๆนะคะก็มาเป็นค่าใช้จ่ายหนึ่งในหั้นก็มีของแพมนี่แหละค่ะ <laughs> พอได้มีเงินต่อลมหายใจน้อยๆของผู้สาวส่ำน้อย พอได้ค่าขนมค่าแต่งสวยไปจั่งซั้นล่ะค่ะ นี่นะคะ คันผู้ใดเห็นว่าแพมเปลี่ยนแปลงหรือบ่เปลี่ยนแปลงหรือจั่งใดก็สามารถแสดงความคิดเห็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขอบคุณความเมตตา ขอบคุณจากใจอีหลีเลยนะคะ ที่แบบว่าคอยซัพพอร์ต แล้วก็คอยติดตาม และก็ส่งแรงใจมาให้ทีมทนายหลังบ้านลุงพลนะคะ หน้าที่เฮาก็คือหน้าที่เฮา คันว่าเฮ็ดก็ต้องเฮ็ด ขี้คร้านปานใดก็ต้องลุกมาเฮ็ดค่ะ เวียกบ้านนี่ นี่นะคะ ก่อนสิจบคลิปลงท้ายนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้ฮอดเวลา เดี๋ยวแพมก็ต้องไปเบิ่งความเรียบร้อยนะคะ ในห้องประชุม เพราะว่าทีมทนายเพิ่นสิมาประชุมนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็กดซับสไครบ์ให้แพมกับ นี่ค่ะ My Home หลังบ้านทนายลุงพลนะคะ แล้วก็ส่งท้ายนะคะ โปร 3 กล่อง 850 บาท ส่งฟรีค่ะ สนใจก็ติดต่อมาเลยได้ก็ได้ค่ะ